สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Scary Story to Tell in the Dark คืนนี้มีสยอง โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นฉากในหนังเรื่องนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้มันมีชื่อว่าอะไร เพื่อนๆก็ลองดูไปพร้อมกันนะครับว่าจะใช่เรื่องที่เพื่อนๆตามหาหรือเปล่า สำหรับใครที่หลงเข้ามาแล้วยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดเรื่องมาที่วันฮาโลวีนในปี หนึ่งเก้าหกแปด ณ เมืองมิลวัลเล่ เพนซิลเวเนีย สเตลล่าก็ถูกเพื่อนๆชักและออกี้ชวนออกไปเล่น trick or treat พวกเขามีจุดหมายคือการแก้แค้นทอมมี่มิลเนอร์ คู่ปรับที่ชอบแกล้งพวกเขาอยู่ทุกปี ทั้งสามก็แต่งตัวออกมาเดินตามถนน รอจังหวะจนกว่ารถของทอมมี่จะขับเข้ามาใกล้ พอพวกเขาได้โอกาส ชักกับออกี้ก็ปาไข่ใส่รถของทอมมี่ แถมยังโยนถุงกระดาษจุดไฟที่มีขี้อยู่ข้างในใส่ทอมมี่อีกต่างหาก ทอมมี่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจจนทำรถพุ่งชนรั้วบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งชักก็ได้เจอรูทพี่สาวของตัวเองอยู่ในรถของทอมมี่ด้วย ทอมมี่กับเพื่อนอีกสองคนก็รีบลงรถมาตามไล่กระทืบทั้งสาม ชัก ออกี้และสเตลล่า พวกเขาก็ต้องรีบสับตีนแตกหนีตายทันที ทั้งสามก็วิ่งเข้ามาในลานจอดรถที่กำลังนั่งดูหนังกลางแปลงกันอยู่ พวกเขาก็เปิดขึ้นไปแอบบนรถของลาโมน ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ลาโมนก็งงเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทอมมี่ที่ไม่สามารถทำอะไรได้ พวกเขาจึงถอยกลับไปก่อน สเตลล่าก็อธิบายเรื่องทุกอย่างให้ลาโมนฟัง และดูเหมือนว่าทั้งสองจะคุยกันถูกคอนะครับ เธอเลยชวนให้ลาโมนชักและออกกี้ไปดูบ้านผีสิงด้วยกัน ทั้งสี่ก็พากันมาที่บ้านหลังใหญ่ของตระกูลเบลโล ตระกูลแรกๆที่มาตั้งรกรากในเมืองนี้ตอนปลายของศตวรรษที่ สิบเก้า และพวกเขาก็มีโรงงานกระดาษที่สร้างชื่อให้กับเมือง สเตลล่าก็เล่าให้ลาโมนฟังนะครับว่าตามตำนานแล้วเบลโลมีลูกสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาร่า ซึ่งพวกเขาบอกว่าเธอผิดปกติ ซาร่าเลยไม่เคยได้ออกจากบ้านหลังนี้ แถมเธอยังถูกลบออกจากรูปทุกรูปของตระกูล บ้านหลังนี้จะเคยมีเด็กๆแห่กันมาหวังจะได้เห็นซาร่าที่คิดว่าเป็นตัวประหลาด ไม่เคยมีใครได้เห็นหน้าตาของซาร่า แต่เคยได้ยินเสียงของเธอเล่านิทานสยองผ่านกำแพง หลังจากนั้นเด็กหลายคนก็ไม่ได้กลับบ้าน พวกเขาพากันตายจากการถูกวางยาพิษ ชาวบ้านต่างโยนความผิดให้กับซาร่า และจะมาจับตัวเธอที่บ้าน แต่เธอกลับชิงแขวนคอตายไปซะก่อน ต่อมาใครก็ตามที่มาขอให้ซาร่าเล่านิทานให้ฟัง นั่นจะเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายที่เขาจะได้ฟัง ทางด้านชักที่กำลังแกล้งออกกี้ เขาก็ได้หนีไปแอบในตู้เสื้อผ้าของห้องหนึ่ง แต่ทันใดนั้นบรรยากาศในห้องมันก็เปลี่ยนไป ชักที่แง้มประตูออกไปดู เขาก็เห็นว่าสภาพของห้องมันดูใหม่เอี่ยม แถมยังมีหญิงแก่กับสุนัขตัวหนึ่งนั่งจ้องเขาอยู่ พอเห็นแบบนั้นชักก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับพอเขาออกมาได้เขาก็บอกกับออกี้ว่าต้องรีบออกไปจากที่นี่แต่ทว่าสเตลล่าก็ตะโกนเรียกให้ทั้งคู่ไปดูห้องที่ซาร่าถูกขังเอาไว้แถมเธอยังเจอหนังสือนิทานสยองขวัญของซาร่าอีกด้วยซึ่งก็ว่ากันว่านิทานเรื่องนี้ถูกเขียนด้วยเลือดของเด็กชักกับออกี้ที่กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทันใดนั้นเทียนในห้องก็ดับลงซึ่งสิ่งที่โผล่มามันก็ไม่ใช่ตัวประหลาดนะครับแต่เป็นทอมมี่ที่รออยู่ด้านนอกทอมมี่ก็ปิดประตูขังทั้งสี่เอาไว้รูทก็พยายามขอให้เขาปล่อยน้องชายของเธอออกมาทอมมี่มันเลยทำการผลักรูทเข้าไปในนั้นด้วยเสร็จแล้วมันก็ขังทุกคนไว้และจากไปในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการหาทางออกสเตลล่ากลับเอ่ยขอกับหนังสือเธอบอกว่าขอให้ซาร่าเล่านิทานให้เธอฟังพอเธอพูดจบประตูห้องมันก็ถูกปลดล็อกโดยอะไรบางอย่างทำให้ทั้งหมดสามารถหลุดออกมาได้ลาโมนก็พบว่ารถของตัวเองถูกเล่นซะยับสเตลล่าเลยชวนให้เขาไปนอนที่บ้านของเธอก่อนคืนนี้ระหว่างที่ลาโมนไปอาบน้ำสเตลล่าก็เอาหนังสือของซาร่าที่เธอหยิบกลับมาด้วยออกมาอ่านและมันก็มีชื่อเรื่องว่าแฮโลปรากฏขึ้นในหน้าหนังสือที่ว่างเปล่าอยู่ก่อนหน้านี้หมึกสีแดงมันก็ยังคงไม่แห้งดีเมื่อสเตลล่าเริ่มอ่านภาพมันก็ตัดไปที่ทอมมี่ซึ่งเขาก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านไร่ข้าวโพดของเขาแต่ทอมมี่ก็ถูกแม่สั่งให้เอาไข่ไก่ออกไปส่งอีกรอบเขาก็ถือตะกร้าไข่เดินไปตามทุ่งข้าวโพดทอมมี่ก็เดินผ่านหุ่นไล่กาแฮโลที่เขาเกลียดมาทั้งชีวิตจากอาการมึนเมาหรืออะไรบางอย่างทอมมี่ก็เดินวนมาเจอแฮโลอีกรอบยิ่งเดินเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสงสัยจากนั้นแฮโลก็หายไปจากเสา สุดท้ายแล้วหุ่นไล่กาแฮโลก็มาโผล่อยู่ตรงหน้าของทอมมี่พอเขาเห็นแบบนั้นทอมมี่ก็รีบใส่เกียร์หมาทันทีแต่แฮโลก็ค่อยๆเดินตามมาด้วยความเยือกเย็นทอมมี่ก็พยายามหยิบคลาดขึ้นมาต่อสู้แต่เขากลับโดนแฮโลแย่งมันไปและใช้คลาดกระซวกทอมมี่เข้าที่ท้องเศษฟางแห้งๆก็แทงออกมาตามร่างกายของเขาทอมมี่ก็รีบหนีออกมาจนเขามาล้มลงที่หน้าบ้านเศษฟางก็แทงออกมาตามอวัยวะของทอมมี่แต่นั้นก็ไม่มีใครพบตัวเขาอีกเลยวันถัดมาสเตลล่าก็เอาหนังสือมาให้ชักกับออกี้ดูและเธอก็สังเกตเห็นว่าวันนี้ทอมมี่ไม่มาเรียนสิ่งนี้มันก็ทำให้สเตลล่ากังวลมากขึ้นหลังเลิกเรียนเธอกับลาโมนเลยไปที่บ้านของทอมมี่ทั้งคู่ก็เจอกับหุ่นไล่กาแฮโลซึ่งมันก็ใส่เสื้อผ้าชุดเดียวกับที่ทอมมี่ใส่เมื่อคืนสิ่งนี้มันก็ทำให้สเตลล่าปักใจเชื่อว่าตอนนี้ทอมมี่กลายเป็นหุ่นไล่กาไปแล้วตามในหนังสือ วันรุ่งขึ้นสเตลล่าก็เอาหนังสือนิทานไปวางไว้ที่เดิมในห้องของซาร่าลาโมนก็มาหาเธอที่บ้านหลังจากนั้นเขาก็หยิบหนังสือนิทานของซาร่าขึ้นมาจากชั้นหนังสือของเธอเองพอสเตลล่าเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจอย่างมากเพราะเธอเพิ่งเอามันไปคืนกับมือ ในตอนนั้นเองเรื่องผีทวงนิ้วเท้าก็ปรากฏขึ้นบนหน้าหนังสือชื่อของออกี้ก็ถูกเขียนขึ้นมาด้วยสเตลล่าจึงรีบวอหาเขาเพื่อบอกว่าอย่ากินอะไรเข้าไปเด็ดขาดแต่ออกี้มันก็เพิ่งอุ่นสตูเสร็จหมาดๆและมันก็สวบเข้าไปแล้วหนึ่งคำเต็มๆสเตลล่ากับลาโมนก็เล่าเรื่องศพของผู้หญิงที่ตามหานิ้วเท้าให้มันฟังแต่ออกี้มันก็ยังไม่เชื่อจนกระทั่งเนื้อในสตูที่มันกินเข้าไปกลับกลายเป็นนิ้วเท้าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นออกี้มันก็กลัวจนขี้แทบแตกเลยนะครับจากนั้นมันก็ได้ยินเสียงของผีทวงนิ้วเท้าดังขึ้นออกี้เลยตัดสินใจหนีไปหลบในห้องนอนสเตลล่ากับลาโมนก็รีบวิ่งไปหาออกี้ที่บ้านเพราะบ้านของเธอไม่ไกลจากบ้านของออกี้นักแต่ทั้งคู่ก็มาไม่ทัน ออกกี้ก็ถูกศพของผู้หญิงลากหายเข้าไปในใต้เตียง ทิ้งไว้แต่เพียงความว่างเปล่า สเตลล่ากับลาโมนก็ตามชักกับรูทออกมาเจอกัน สเตลล่าคิดว่าเธอคงไปปลุกอาถรรพ์อะไรบางอย่างขึ้น และทุกคนที่เข้าไปในบ้านในวันนั้นอาจจะต้องพบชะตาเดียวกันกับทอมมี่และออกกี้ แถมพวกเขายังแจ้งความไม่ได้อีกนะครับ เพราะตำรวจคงไม่เชื่อเรื่องนี้ รูทเองพอได้ยินแบบนั้น เธอก็คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าและไร้สาระ เธอเลยขอตัวออกไปก่อนเพราะคืนนี้เธอต้องเตรียมตัวเล่นละครเพลง สเตลล่าชักและลาโมน พวกเขาก็พยายามเผาหนังสือทิ้ง แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ผล ทั้งหมดจึงเริ่มค้นหาข้อมูลของซาร่าเพื่อทำความรู้จักกับเธอให้มากกว่านี้ ในตอนนั้นเองหนังสือก็เขียนเรื่องใหม่ขึ้นมา โดยเรื่องมีชื่อว่ารอยแดง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของรูทนะครับ ตัดมาที่รูทที่กำลังเตรียมตัวขึ้นแสดง รอยแผลแมงมุมกัดของเธอมันก็ใหญ่ขึ้น ซึ่งเธอก็ได้แผลนี้มาจากวันที่เข้าไปในบ้านของซาร่า รูทเลยรีบวิ่งมาที่ห้องน้ำเพื่อบีบมันออก แต่ปรากฏว่ามันมีขาของแมลงโผล่มาจากแผลของเธอ จากนั้นแมงมุมตัวเล็กๆหลายร้อยตัวก็วิ่งออกมาจากแผลของรูท ชักสเตลล่าลาโมนก็ตามมาช่วยรูทไว้ทัน แต่เธอก็หวาดกลัวจนไม่สามารถทำงานต่อได้ หลังจากที่รูทถูกส่งไปที่โรงพยาบาล สเตลล่าก็บอกกับชักว่าเธอเห็นซาร่าอยู่ตรงนั้น เธอเป็นคนบงการเรื่องทุกอย่าง สเตลล่าลาโมนและชัก พวกเขาก็ค้นเจอชื่อของลูลูแบปทิส ทั้งหมดจึงพากันไปหาหญิงชราที่บ้าน ลูลูเป็นคนให้หนังสือซาร่ากับมือ เพราะเธอสงสารที่ซาร่าจะต้องอยู่ในห้องมืดๆ เด็กทั้งสามก็ได้รู้ว่าซาร่าไม่ได้แขวนคอตายที่บ้านของเธอ แต่กลับเป็นที่โรงพยาบาล จากนั้นพวกเขาจึงตรงไปที่นั่นเพื่อขอดูประวัติผู้ป่วย ซึ่งหมอก็บอกว่าประวัติผู้ป่วยเก่ามันถูกเก็บไว้ในห้องแดง แต่การทำเรื่องจะต้องใช้เวลาถึงหกสัปดาห์เป็นอย่างน้อยสเตลล่ากับลาโมนเลยแอบเข้าไปในห้องนั้น ทั้งสองก็เจอเอกสารของซาร่าที่ระบุว่าครอบครัวของเธอเป็นคนส่งเธอมาที่นี่ เนื่องจากสภาวะป่วยผิวเผือก นั่นแปลว่าซาร่าถูกขังไว้ในห้องใต้ดิน เพราะเพียงแค่เธอแตกต่างจากครอบครัวที่เป็นผิวสี หมอที่ดูแลซาร่าก็คือเอเฟรมเบลโล พี่ชายแท้ๆของเธอเอง ในรายงานบอกว่าซาร่าถูกทรมานโดยการใช้ไฟฟ้าให้ลอยตัวอยู่ในอ่าง และใช้เครื่องกระตุ้นสมอง ทั้งคู่ยังเจอกระบอกเสียงขี้ผึ้งที่ใช้บันทึกเสียงสมัยก่อน พวกเขาเลยเปิดฟังเสียงของซาร่าที่ถูกเอเฟรมบังคับให้ยอมรับว่าเธอเป็นคนทำให้เด็กๆตาย ซาร่าก็ได้บอกว่าสารประหลอดจากโรงงานกระดาษเป็นสิ่งที่ทำให้น้ำเป็นพิษ และนั่นคือสิ่งที่ฆ่าเด็กๆไม่ใช่เธอ จากนั้นเสียงของซาร่าก็พูดถึงห้องแดงขึ้นมา พอได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบเอาหนังสือขึ้นมาดูนะครับ และมันก็กำลังเขียนเรื่องความฝันในห้องแดงของชาร์ก ชักที่ไม่ยอมไปด้วยเนื่องจากกลัวห้องแดง เขาก็ได้ถูกพยาบาลจับพิรุธได้ ชักก็วิ่งหนีเข้าไปในส่วนต้องห้าม จากนั้นสัญญาณเตือนก็ดังขึ้น ไฟทั้งโรงพยาบาลก็กลายเป็นสีแดง เสร็จแล้วผู้หญิงผิวขาวซีดผมยาวก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่ว่าชักจะเดินหรือวิ่งไปทางไหน เธอก็จะโผล่มาดักหน้าไว้ทุกครั้ง หญิงผิวซีดคนนั้นก็เข้าใกล้ชักมาเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดเธอก็ดึงเขาเข้าไปในอ้อมกอด ร่างกายของชักก็จมมิดเข้าไปในตัวของเธอ สเตลล่ากับลาโมนก็ถูกพามาที่สถานีตำรวจ สารวัตรเทอร์เนอร์ก็พยายามกล่อมให้ทั้งคู่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็เปิดเผยนะครับว่าลาโมนมีความผิดในการหนีทหาร เทอร์เนอร์ก็ไม่เชื่อสิ่งที่ทั้งคู่บอก ซึ่งพวกเขาก็บอกว่าหนังสือนิทานของซาร่าเป็นคนทำเรื่องทั้งหมด แถมเขายังบอกอีกว่ารูทที่รอดตายมาได้ เธอก็ต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลบ้าตลอดชีวิต จากนั้นเขาก็จับทั้งสองไปนอนในห้องขัง ลาโมนก็บอกกับสเตลล่าว่าสองเดือนก่อน พี่ชายของเขาที่ถูกส่งไปรบในสงครามเวียดนาม เขาถูกส่งกลับมาบ้านในสภาพเป็นชิ้นๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมลาโมนถึงหนีทหาร เขาไม่อยากตายเหมือนพี่ชาย ในคืนนั้นหนังสือก็เขียนเรื่องใหม่ขึ้น สิ่งนี้มันก็ทำให้เทอร์เนอร์งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ จากนั้นจู่ๆไฟทั้งหมดก็ดับ ทริกเกอร์หมาของลาโมนก็ลุกขึ้นมาขู่อะไรบางอย่าง นิทานรอบกองไฟเรื่องนี้ก็เป็นของลาโมน เขานึกขึ้นได้ว่าเป็นเรื่องที่เขากลัวมากสมัยเด็ก ผีร่างหลุดจะมาเอาตัวของเขาไป ในตอนนั้นเองหัวของผีร่างหลุดก็ร่วงออกมาจากปล่องไฟ เทอร์เนอร์ที่เห็นแบบนั้นก็กราดกระสุนใส่เลยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ จากนั้นอวัยวะอย่างอื่นก็ค่อยๆหล่นตามมา ผีร่างหลุดมันก็ประกอบตัวได้ในที่สุด เสร็จแล้วมันก็เข้ามาหักคอเทอร์เนอร์ ไปหวั่นคาที่ พอมันจัดการกับเทอร์เนอร์เสร็จแล้ว มันก็พยายามยัดตัวเองเข้ามาในลูกกรงห้องขังของลาโมน แต่สเตลล่าก็สามารถหยิบกุญแจจากศพของเทอร์เนอร์มาได้ เธอก็ไขกุญแจให้ตัวเองและตามไปช่วยลาโมนออกจากห้องขังมาได้ ทั้งคู่ก็คว้าหนังสือและกุญแจรถออกไป ลาโมนก็บอกให้สเตลล่าไปบ้านของเบลโลเพื่อหยุดซาร่า ส่วนตัวเขาเองจะซิ่งรถหนีผีร่างหลุดเพื่อยื้อเวลาไว้ให้ ผีร่างหลุดมันก็ตามมาเกาะหน้ารถของลาโมน เขาก็พยายามสลัดมันให้หลุดจนสุดท้ายก็ตัดสินใจพุ่งชนกับรถบรรทุก รถที่อัดก๊อปปี้กันก็ทับร่างของผีร่างหลุดเอาไว้ จากนั้นลาโมนก็ใช้โอกาสนี้รีบหนีไป สเตลล่าที่มาถึงบ้านของเบลโล เธอก็ตะโกนบอกซาร่านะครับว่าเธอรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ซาร่าไม่ได้ผิด เธอไม่ได้เป็นคนวางยาเด็กๆ และทันใดนั้น สเตลล่าก็หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของซาร่า บ้านเบลโลทั้งหมดก็กลายจากบ้านร้างเป็นใหม่เอี่ยม ทิ้งให้ลาโมนที่ตามมาเจอเพียงหนังสือนิทานที่เปิดทิ้งเอาไว้ ลาโมนก็เห็นว่าหนังสือมันกำลังเริ่มเขียนเรื่องใหม่ เป็นเรื่องบ้านผีสิง และชื่อของสเตลล่าก็ปรากฏขึ้น เขาก็พยายามตามหาสเตลล่าพร้อมกับหนีผีร่างหลุดไปด้วยในเวลาเดียวกัน สเตลล่าที่อยู่ในมิติของซาร่า ตอนนี้เธอก็อยู่ในสถานการณ์ครอบครัวของซาร่าที่กำลังตามหาเธออยู่ เนื่องจากซาร่าหนีออกมาจากห้องขัง ในสถานการณ์นี้สเตลล่ากลายเป็นซาร่า เธอก็ถูกจับกลับไปขังไว้ในห้องใต้ดิน ที่นั่นสเตลล่าก็ได้เจอกับผีของซาร่า พอเห็นแบบนั้นเธอก็หวาดกลัวอย่างมาก แต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของลาโมน เขาบอกกับเธอว่าสเตลล่าต้องบอกความจริงกับซาร่าให้ได้ พอได้ยินแบบนั้นสเตลล่าจึงก้าวออกมาเป็นฝ่ายเล่าเรื่องให้ซาร่าฟังบ้าง เธอก็เล่าว่าซาร่าเคยเป็นเหยื่อ แต่ตอนนี้เธอกลับกลายเป็นปีศาจร้ายไปแล้ว สเตลล่าก็สัญญาว่าจะเล่าเรื่องจริงให้ทุกคนได้รู้ พอได้ยินแบบนั้นผีซาร่าก็ยื่นปากกาให้เธอ พร้อมกับบอกกับสเตลล่าว่าต้องใช้เลือดตัวเองเขียนเรื่องราวที่แท้จริงลงบนในหนังสือ พอสเตลล่าเขียนเรื่องราวที่แต่งมาจากความจริงเสร็จ ผีร่างหลุดและซาร่าก็หายไป ต่อมาสเตลล่าก็ได้เขียนเรื่องราวของซาร่าขึ้นตามที่เธอสัญญาเอาไว้ งานเขียนของเธอก็ได้รับรางวัล บางคนก็เชื่อในสิ่งที่สเตลล่าเขียน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงไม่เชื่ออยู่ดี ทางด้านของลาโมนก็ยอมกลับไปเกณฑ์ทหาร เขาก็บอกลากับสเตลล่า ทั้งสองก็สัญญานะครับว่าจะเขียนจดหมายหากันทุกวัน ลอยพ่อของสเตลล่าก็ไปรับรู้ที่หายดีแล้วออกจากโรงพยาบาล สเตลล่าก็ยืนยันว่าจะตามหาและช่วยออกกี้กับชักกลับมาให้ได้ เพราะหนังสือนิทานยังคงอยู่กับเธอ และมันต้องมีวิธีอยู่ในนั้นแน่นอน และ Scary Story to Tell in the Dark ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคืนนี้มีสยอง อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเลยนะครับ หลายๆ คนอาจจะเห็นหนังเรื่องนี้จากคลิปตัดนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ไหนใครกำลังตามหาหนังเรื่องนี้อยู่บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ